สวัสดีครับผม RAPBEER นะผมและตอนนี้เราอยู่ในเกม Need for Speed สองพันสิบห้า อี พี ที่สองนะฮะผมแปะโป้งไว้คลิปที่แล้ว อันนี้เลย fast travel ไป yes รอบที่แล้วเอา Lambo มาไม่ผ่าน ลองเอารถที่มันกระจอกลงมาหน่อยเพื่อมันจะผ่าน แต่กระจอกลงมาหน่อยก็ไม่กระจอกเลยครับ Nissan Skyline นี่ สตาร์ทรถ เสียงโคตรนิ่มอะ เสียงโคตรเพราะ ไปเล่นเลย คอมเมนต์ก็บอกว่าแบบพี่พี่ต้องเข้าเส้นชัยก่อนเวลาเท่านู้นเท่านี้นะ ขอบคุณมากครับ <laughs> ผมไม่รู้เลย <laughs> ว่าทำไมไม่ไม่ผ่าน ไปอ่านคอมเมนต์มาถึงรู้ว่า อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง บางคอมเมนต์บอกว่าพี่ต้องเข้าที่สาม ไม่ มันไม่เชิงที่สาม โอ้โหเชี่ยคุณหน้ากูเท่าไหร่ เฮ้ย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 อย่าอย่าขึ้นสีแดง มันไอเนี่ย เห็นบนบนขวาไหมครับ รูปดาวอ่ะ มันบอกว่าให้ผมอ่ะได้อย่างต่ำอ่ะสีสีทองแดง ก็คือเข้าเส้นชัยก่อน สามนาทียี่สิบสี่วิให้ได้ มาเราก็จะมาลองกัน ดูดิว่าผมจะทำได้เปล่า กับรถ Nissan Skyline Lamborghini แรงกว่า แต่ว่าเอา Nissan Skyline มามัน มันแบบเข้าโค้งแล้วก็บังคับรถได้ดีกว่า Lamborghini แม่ง ดีแต่แรง <laughs> เฮ้ย อย่าไปดูถูกเขา เขาก็ดีหลายทางแต่ว่า เย้ยเชียร์มันจะฝอย นั่นนั่นนั่นกูกวาดทุกป้ายแล้ว เดี๋ยวเก็บเก็บไว้ฝอยที่หลัง ขอเข้าโค้งก่อน ปาด ปาดเอ้ยอย่าชน ความเร็วตก ตกนิดตกหน่อยก็ไม่ได้ เดี๋ยวแม่ง เวลาแม่งยิ่งแบบ ให้กูมานิดเดียวแล้วกูจะเล่นยังไงให้ผ่านวะ หาจิกเอ้ย ด่าเกมด่าเกมหัวร้อน โอเค มา เดี๋ยวดีๆระวังเกาะกลางตรงนี้ เอ้ย ไอ้สัตว์ไอ้กูเกลียดข้างทาง แน่แน่แน่รถเลี้ยวออกมา สัตว์ เย้ยเย้ยเย้ยอย่าเหาะอย่าเหาะ ดิบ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  ต้องเร็วกว่านี้ต้องเร็วกว่านี้ ไม่งั้นไม่ผ่านแน่ ไอ้เหี้ยรถแม่งลอย เว้ย เกลียดตอนรถลอยจริงเลย ในตัดหมด หมดทุกอย่าง ระวังเสาไฟ ไม่ได้แดกครับบอกเลย ระวังดีๆทางข้างหน้าแม่งแคบ เนี่ยรถลอยแล้ว รถแม่งจะบินอยู่แล้ว มีในใต้ก็ต้องเปิดใช้ งั้นแต่แม่ง ทำเวลาไม่ทัน โอ้โหเหี้ยรถลอย โอ้ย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  กูจะเลี้ยวยังไงวะเนี่ยโค้งนี้ ตัดไหนตัดไปโค้งนี้แม่ง โค้งดักควายดักกูได้ทุกทีมาทีไรนี่กูเจ๊งตลอด ไป ให้ไวให้ไว รถไข่ไว้เนี่ยอย่ามาขวางทาง เฮ้ยเฮ้ยป้ายโอ้โหกวาดทุกป้ายเละหมดอย่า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 บึ้มอย่าบึ้มอย่าบึ้ม <laughs> กูละเสียว เอาว่ามีลุ้นมีลุ้นจะผ่านเพราะว่ามีลุ้น ผ่านแล้วโอ้ yes ผ่านแบบชนด้วย เอ้ย ไงล่ะ บอกแล้วสกายไลน์แม่งเจ๋ง เฮ้ย อยากชิบหาย ขับแบบลุ้นแบบเกรงตัวตัวเหนียวเลย ตัวเหนียวนี่ต้องไปอาบน้ำไหมเนี่ย ผ่านใช่ไหมบอกกูทีเออ เฮ้ยยัดแม่ โอ้โหมาถึงกูชนแหลกเลยโอ้โหแล้ว กูแข่งเป็นลาโบกินี่กูว่ากูได้เปลี่ยนรถ ถ้ารอบนี้ไม่ชนะต้องเปลี่ยนรถไป รู้ละเหยียบให้มิด อืม ขวาเว้ย โว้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 เกือบชน อ๋อ ไออุโมงค์แม่งขับยากไอ้เหี้ย ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ แอร์ขับไปชนะมันขับได้แต่มันจะขับทันเวลาหรือเปล่านั่นอีกเรื่องนึง เราต้องเข้าก่อนสองนาทียี่สิบห้าวิโอ้โห แม่งเอ้ยแต่ละ quest เห็นใจรถกูบ้างรถกูไม่ใช่จรวด ไป รถตู้หลบไปอย่ามาขวางทางเกะกะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสาไฟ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  อย่ากลวยบินเลยเมื่อกี้ โว้ไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วกูก็จะไม่ทันเวลาอยู่แล้วแม่งยังมาชนอีก เอาวะ ทันไม่ทันไม่รู้ไม่รู้รู้ขับไปก่อน เมื่อกี้แม่งเสือกรถกระเด้งเซ็งเลย โอเค อย่าอยู่ใกล้อย่าอยู่ใกล้มาก อย่างนี้แหละไอ้เหี้ยมีเกาะกลางกูจำได้ เล่นหลายรอบเว้ย <gasps> เฮ้ยจ้ะ คือผมตัดบางช่วงออกเลยนะฮะ มันจะได้คลิปไม่ยาว ไปเว้ย ยี่สิบเท่าไหร่ยี่สิบสองเวลาโอ้ยเฮียจะทันไหมเนี่ย ผมพนันร้อยหนึ่งเลยแม่งไม่ทัน หมด หมดก๊อก หมดมุก ทันปะวะ โอ้โหเส้นชัยอยู่ไหนวะเนี่ย เส้นชัยโว้ย เส้นชัยเส้นชัยโว้ยเหี้ยนิดเดียว เอาแล้วกูตะแคงเลย ไปเราไปเอาลัมโบกินี่เรามาดีกว่า มาจูนจูนกันหน่อย ขอดาว ดาวฟอส เยอะกว่านี้หน่อย คราวนี้เราจะแต่งไปทางกริดเยอะๆนะฮะเพราะว่ามันเป็นทางยาว เราต้องใช้ความเร็วสูง เริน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  เมื่อกี้เพิ่งจูนเครื่องมายังไม่ได้ลองเลยอยู่ๆก็มาแข่งเลยจะรอดไหมเนี่ย เอาเฮ้ยรถคนอื่นไปไหนหมดวะ เอามีกูคนเดียวเอาสบายบั๊กหรือยังไร ไม่รู้แหละกู สบายแล้วกูมีกูขับอยู่คนเดียว มีแต่รถประชาชนเว้ย โอเค ผมไม่อยากจะดึงเบรกมือเท่าไหร่แต่แม่งต้องดึงว่ะไม่งั้นรถแม่งเลี้ยวไม่ได้ เอาละ ตรงยาวๆครับผม เอ้ยเลี้ยว เลี้ยวกลับเลี้ยวกลับ ไปไปไปเร็ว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 ทำเวลาทำเวลา โอ้ยจะทันไหมเนี่ย นี่คือขับ โอเค เฮ้ยพอรู้เทคนิคแล้วเว้ย เหยียบให้มิดเว้ย มีมีลุ้นมีลุ้นมีลุ้นรอบนี้มีลุ้น ไป มีลุ้นเว้ยมีลุ้นเว้ย เกาะกลางลองเกาะกลางนั่นแหละ อ่า เริ่มเข้าโค้งได้แล้วเว้ยเริ่มจับจับทางได้ แท็กซี่สัตว์แท็กซี่ไม่ได้แดก ไอ้เหี้ยยุงกัดยุงกัดยุงกัด ยุงกัดอ้า คัน ชิบหายแล้ว มากัดหาเลยตอนนี้วะ โอ้ตรงนี้สิต้องดึงเบรกมือ อุ้ยไอ้เหี้ยตูดปัดไปโดนไอ้สัตว์ ได้ทีเก่ากูละ เนี่ยแล้วก็ขับให้กูชนอีกนะมึง สองนาทียี่สิบห้า ไม่ทันอีกแล้วเหรอวะ ดูสิบเอ็ดละอีกสิบวิ checkpoint แม่งก็อยู่ไกลเหลือเกิน อีกสิบวิ ทันเถอะนะทันเถอะนะ ทันเถอะนะทันเถอะนะทันเถอะนะ ทันเถอะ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  ไอ้เชี่ยไม่ทันโหนิดเดียว ยี่สิบหกโอ้ ลัมโบกินี่แท้ๆแรงกว่าสกายเข้าเร็วกว่าสกายไลน์นิดเดียว วิเดียว อีกรอบวะกูจะเล่นแม่งทั้งวันอ่ะจนกว่าแม่งจะผ่าน แหมเอ้ยถ้าถ้าถ้าไม่ชนได้จะดีมาก ลินดาหลบ เอาละ เราต้องทำได้ มันเป็นแค่เกมเราต้องผ่านได้ ตีเลนในไว้เข้าเลนในไว้นั่นแหละ โอเคเฮ้ยเฮ้ย เกือบไปละ โอเค เหยียบให้มิดเว้ย กดให้มิด โอ้ถ้าถ้าถ้าผมมีคันเร่งอยู่ที่ตีนนะผมเหยียบพังอ่ะจริงๆ เอ้ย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 รถสวนรถสวนไอ้สัตว์รถสวน ไหนเอ้ยความเร็วตกเลย ลัมโบกินี่มันต้องแรงกว่านี้ไม่ใช่เหรอวะ ยิ่งเป็นอเวนทาดอร์ที่แต่งเต็มแล้วด้วยเนี่ย ทำไมมันแรงได้แค่นี้วะ เครื่องนะเนี่ย ไอ้เหี้ยรถวิ่งแล้ว พยายามพยายามความเร็วตกตกเกินสองร้อย ไม่ขับไปถึงสามร้อยเลยอะ ขนาดเป็นทางไอ้เนี่ยเนี่ย ทางตรงอ่ะทางแบบทางกว้างๆอ่ะ ทำไมอัดไม่ถึงสามร้อยวะ ลองเกาะกลางลองเกาะกลาง โอเคอย่างน้อยก็ไม่ตึ้ม ชนนิดหน่อย เอาละ มีลุ้นมีลุ้นมีลุ้นลุ้นอีกแล้วเหรอ เหยียบไป โอเคเหยียบให้มิด แม่งเอ้ยในตัดกูก็มีอะไรแค่นี้วะเนี่ย เอาละ มีลุ้นมีลุ้นยังมีลุ้นยังมีลุ้น เข้าโค้งดีๆอย่าชน เดี๋ยวรถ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  ได้อยู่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  เส้นชัยอยู่ข้างหน้าสิบเอ้ย ไงล่ะมึงเอ้ย สอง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 เลย ผ่านแล้วเว้ย เฮ้ย แม่งยากชิบหาย ไอชนะน่ะไม่ยากไอที่ยากคือเข้าใช้ทันเวลานี่แหละแล้วมึงยูเทิร์นไปไหนเนี่ย เย็ดแม่ เย็ดแม่ทำไมแล้วนี่ผ่านแล้วเว้ย โอ้ยต่อไปสุดท้าย <coughs> เอาจีตัวไหนก็ไม่รู้เพิ่งไปจูนเครื่องมาลองใหม่ เปลี่ยนในตาเป็นในตาแบบ action แล้ว <coughs> ดิบแล้วได้ในตัด กูจะได้มีใช้เรื่อยๆ <coughs> โอ้ยเหี้ยดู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 แม่งแต่ละคัน ไปที่หนึ่งลินดาหลบไป ไป ให้ไวให้ไว เดี๋ยวกูก็เปลี่ยนเป็นระบบขับเกียร์เองแม่งเลย manual อะ manual แม่งใส่เกียร์ไม่ได้ดั่งใจเลย ความเร็วกระตุกอีกแล้ว คุยคุยบอกเลยว่าคุย รถกูต้องแรงขนาดไหนแล้วกูต้องขับดีขนาดไหนว่ากูถึงจะผ่านเนี่ยฮะ เป็ด โอ้ บอกเลยว่าคำว่ามีลุ้นแม่งไม่ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้อยู่ในหัวเลย อยู่แต่ว่าเมื่อไหร่กูจะผ่านไอ้สัส เล่น Dark Souls ยังไม่หัวร้อนขนาดนี้เลย หนึ่งนาทีสี่สิบห้าแล้ว เฮ้ย ไม่มีใครตามกูทันเลยแต่กูยังแพ้ทำไม ไม่ โอ้ยเฮียเฮีย เป็นซะอย่างเงี้ยนะ แข่งธรรมดาไม่ได้ไงไม่ต้องจับเวลา จับตำหาอะไรวะ โอ้ยชนกูอีกไอ้หาจิก หัวดอยจริงๆเลย โอ้ย โอ้ยเฮียก่อเขตก่อสร้าง โอ้ยข้างทางยูเทิร์นยูเทิร์น ยูเทิร์น ไอ้เฮียอีกสิบวิโอ้ย ข้างหน้าข้างหน้าไอ้สัตว์เอ้ย เอาวะใกล้แล้วเว้ยใกล้ความจริงแล้วเฮ้ย กูแข่งจนกูรวยแล้วเนี่ย เอ้า ผ่าน ผ่านเหรอ เฮ้ยกูผ่านเลยเนี่ย <laughs> กูผ่านได้ไงวะ กูผ่านได้ไงวะ โอเคครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปพักหัวก่อนโอ้ยแม่งยากชิบหายบอกเลยว่าตัดออกไปหลายช่วงมาก ถ้าถ้าเล่นรอบเดียวผ่านเหมือน เหมือนไอ้พวกสนามแรกๆนี่โอ้ชิวๆเล่นจบแล้วบอก easy ไอ้นี้แม่ง easy ไม่ไหวว่ะแม่ง <laughs> ยากจริงโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ